สวัสดีครับ วันนี้มาทำเป็นเมนูนี่ครับ ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะครับ ที่เราชอบสั่งทานกันที่ร้านเป็นประจำนะครับ ก็ นี่ครับพระเอกของเรากระดูกหมูอ่อนนะครับ แล้วก็มีพวกบรรดาเครื่องเทศเครื่องเคียงทั้งหลายแหละนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรา จะทำให้กระดูกหมูอ่อนนุ่มๆนะฮะคุณแม่จะได้ทานง่ายๆด้วย เดี๋ยวผมจะเอากระดูกหมูไป ต้ม ก่อนนะฮะเคี่ยวให้เขานุ่มแล้วก็กระดูกก็จะได้ กัดเข้าง่ายๆนะครับ นี่ครับก่อนอื่นเลยก็ตั้งน้ำครับ แล้วก็ใช้ ซุป หมูลงไปก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา ใส่กระดูกหมูอ่อนลงไปนะครับ ใส่กระดูกหมูอ่อนลงไปครับ ก็เดี๋ยว เรา ต้มเขาเคี่ยวเขาอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ผมจะใช้วิธีเดี๋ยวเอาให้เดือดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอาเข้า หม้ออบเหมือนเดิมนะครับ ถ้าบ้านใครไม่มีหม้ออบก็ เคี่ยวเขาไปเรื่อยๆ ใช้ไฟกลางๆอ่อนๆไปเรื่อยๆนะ นี่ครับ ใส่ กระดูกหมูอ่อนลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเคี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สักประมาณชั่วโมงนะครับ แต่เดี๋ยวที่บ้านพอดีมีหม้ออบครับ ก็เดี๋ยวพอรอให้เดือดปั๊บเดี๋ยวจับใส่หม้ออบครับ จะได้ เปื่อยๆเนาะ นี่ครับเริ่มเดือดแล้วนะฮะถ้ามีฟองนะครับ ก็อย่าลืมช้อนฟองแบบนี้ออกนะครับ พวกนี้เป็น ของเสียนะครับ คอยช้อนฟองออกด้วยนะครับ พวกสิ่งสกปรกทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้เดือดไปอีกสักพักหนึ่งก่อนครับ ค่อยเอาเข้าหม้ออบนะครับ นี่นะครับ พอกระดูกหมูอ่อนของเราได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่เห็ดลงไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยส่วนผสมอื่นๆนะครับ ครับ ใส่ รากผักชีลงไปนะครับ มีตะไคร้นะครับ แล้วก็ข่านะครับ ใส่ลงไปนะครับ ก็หอมแดงนะครับ พริกขี้หนูนะครับ เดี๋ยวคนให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากันอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ปิดฝารอให้เดือดอีกรอบนะครับ เห็ดจะได้สุกนะครับ แล้วค่อยมาปรุงรสกันครับ กลิ่นหอมแล้วครับ เดี๋ยวเราใส่นี่ครับ ฉีก ตัวใบมะกรูดลงไปนะครับ แล้วก็เริ่มปรุงรสนะครับ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ ก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยครับ แล้วก็น้ำปลาครับ แล้วก็พริกป่นนะครับ คนให้เข้ากันอีกรอบครับ นี่ครับเข้าที่แล้วครับ ก็ เดี๋ยวปิดแก๊สได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งลงไปนะครับ เดี๋ยวปรุงรสด้วยมะนาวอีกนิดนึงครับ นี่นะครับปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะครับ แล้วสุดท้ายก็เดี๋ยวใส่พริกแห้งลงไปครับ
กล้วยลงไปค่ะ
นะครับ ใส่พริกแห้งไปหน่อยนะครับ แล้วก็คนครับ ก็เป็นอันเดี๋ยวปรุงรสแล้วก็ตอนนี้เราปรุงรสแล้วแล้วก็ชิมนะฮะว่าถูกปากหรือเปล่าแล้วก็ เสิร์ฟได้เลยครับ
เสร็จพอดีเลย
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็แต่งหน้าด้วยผักชีนิดหน่อยนะครับ รสชาติอร่อยกลมกล่อมครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับสำหรับต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะครับอย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ